มีลูกค้านะครับถามมานะครับในช่องออนไลน์ช่องหนึ่งนะครับถามมาว่าตรงนี้นะครับ ถามมาว่าขอบสิบสี่กับสิบห้าใส่ยางแล้วสูงต่างกันยังสูงต่างกันเยอะไหมนะครับนี่ครับในคำถามนะครับ ผมตอบตรงนี้กันนะครับตอบกลางๆนะครับขอบสิบสี่ สิบห้าพี่ก็ถามน่าจะเป็นยาง XCD นะครับกับกับกระทะผ่าเรื่องสิบสี่ สิบห้านะครับสิบสี่ สิบห้าเนี่ยต่างกันความต่างกันคือความสูงต่างกันประมาณหนึ่งนิ้วนะครับสิบสี่กับสิบห้านะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ชัวร์นะครับถ้าเป็นกระบะนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นสิบห้านะครับเพราะว่าซุ้มล้อมันจะใหญ่นะครับรองรับสิบห้าใส่ได้หมดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นกลางเก่ากลางใหม่นะครับกลางเก่ากลางเก่ากลางใหม่เนี่ยส่วนมากจะเป็นสิบสี่นะครับ แต่ว่าถ้าให้ชัวร์มากกว่านั้นนะครับเรื่องสิบสี่ สิบห้าจะใส่อะไรระหว่างสิบสี่ สิบห้าขอบนะครับ ก็เอาปีรถอ่าขอโทษเอายี่ห้อรถมาก่อนนะครับยี่ห้อรถนะครับ ปีรถนะครับแล้วก็รุ่นรถแล้วก็ตัวสูงตัวเตี้ยนะครับยกตัวอย่างสองยี่ห้อนะครับอ่าถ้าเป็นโตโยต้านะครับโตโยต้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกวีโก้หรือต่ำกว่านั้นนะส่วนมากจะเป็นสิบสี่ครับจะใส่เป็นขอบสี่หมดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรีโวขึ้นมาเนี่ยจะเป็นขอบสิบห้านะครับแล้วถ้าเกิดเป็นในกรณีของอีซูซุนะครับ อีซูซุก็ถ้าเกิดสมมุติว่าตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นไปนะครับ สองพัน ขึ้นไปเนี่ยส่วนมากจะเป็นสิบห้านะครับเป็นขอบสิบห้าแต่ถ้าเกิด สองพัน ลงมาเนี่ย สองพัน ลงมาส่วนมากเป็นสิบสี่นะครับก็จะดูกันอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะเลือกใส่ยาง XCD ของกระทะผ่าสิบสี่ สิบห้ายังไงคือแรกๆคือต้องดูดูจากรถเราก่อนนะครับพิจารณาจากรถเราก่อนว่าเป็น เป็นรุ่นไหนปีไหนนะครับตัวสูงตัวเตี้ยนะครับตรงนี้เอามาพิจารณากันได้แล้วก็สามารถใส่กันได้นะครับแล้วก็ถ้าเจาะจงเข้าไปคือที่บอกก็คือต้องต้องดูรุ่นดูปีนะครับมันจะดูถึงซุ้มล้อด้วยว่าความความสูงความความกว้างมันขนาดไหนติดตรงตรงซุ้มไหมอะไรตรงนี้นะครับ ชอบคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ